ไม่อาจละราคะโทสะโมหะก็เพราะหลงในสัญโยชนียธรรม ภิกขุทั้งหลายธรรมสองอย่างเหล่านี้มีอยู่ สองอย่างอะไรเล่าสองอย่างคือ ความเป็นผู้มัวแต่เห็นเป็นของอร่อยในสัญโยชนียธรรมทั้งหลายอย่างหนึ่ง และความเป็นผู้ตามเห็นความเป็นของน่าเบื่อหน่ายในสัญโยชนียธรรมทั้งหลายนี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มัวแต่เห็นเป็นของอร่อยในสัญโยชนียธรรมทั้งหลายอยู่ ย่อมละราคะไม่ได้ละโทสะไม่ได้ละโมหะไม่ได้ เพราะละราคะโทสะโมหะไม่ได้ ย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะ เรากล่าวว่าย่อมไม่พ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ตามเห็นความเป็นของน่าเบื่อหน่ายในสัญโยชนียธรรมทั้งหลายอยู่ ย่อมละราคะได้ ย่อมละโทสะได้ย่อมละโมหะได้ เพราะละราคะโทสะโมหะได้ ย่อมพ้นจากชาติชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะ เรากล่าวว่าย่อมพ้นจากทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลายนี้แหละคือธรรมสองอย่าง